สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนพฤศจิกายน กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนนะครับว่าดวงการงานของท่านตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับเรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านได้เกิดในราศีพิจิกตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับมา ได้อักษรรูนที่ชื่อว่านีดขึ้นมานะครับนี้ตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าใยแมงมุมนะครับแมงมุมตัวนี้เป็นรูนที่หมายถึงสภาพดวงเรื่องของการทำงานเนี่ยยังคงมีความยุ่งเหยิงอยู่นะเหมือนใยแมงมุมเลยนะครับประมาณนี้ขึ้นมาแล้วรับรองครับว่าท่านที่เกิดในราศีพิจิกในเดือนนี้เนี่ยจะทำงานเหมือนกับทำงานรัดตัวเหมือนจะมีงานเข้ามารอบข้างงานรัดคิวรัดตัวเหลือเกินช่วงนี้หาเวลาว่างพักผ่อนไม่ค่อยจะเจอเลยในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะครับประมาณนี้ขึ้นมาอีกทั้งในช่วงเดือนนี้เนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นช่วงเดือนเกิดของเราด้วยรับรองครับว่าดวงการงานเราเนี่ย ก็ลองหาวันหยุดวันเกิดเราเนี่ยนะครับไปทำบุญดูจะทำให้ดีขึ้นนะอีกอย่างหนึ่งนะครับมาย้อนกลับไปที่เรื่องงานนะครับผมบอกเลยว่าสภาพดวงเรื่องงานในช่วงนี้เนี่ยก็ ขอให้ตัวเรานะครับก็ลองใช้สมองสติปัญญา สติปัญญาที่ดีในเวลานี้นะครับก็เน้นในเรื่องของการค่อยๆเคลียร์เรื่องงานค่อยๆหมดไปทีละตัวทีละตัวนะครับจะนำพาให้ดวงการงานเนี่ยมีความสดใสมีความราบรื่นที่ดีเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้หากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 และโทรออกครับ เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ